ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เอาแล้วเริ่มแล้ว พร้อมไหมคะพร้อมใครเอาดีคะเอาไหม
มีกำลังเสริม
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาร่วมงานไนเอ็นนะคะเป็นไงบ้างแสดงความยินดีกับเขาหน่อยแล้วกัน
ก็แสดงความยินดีกับ Nine Entertain จริงๆต้องบอกว่าเป็นช่องที่เรียกได้ว่าไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัด แล้วก็ที่สำคัญคือนำเสนอข่าวในรูปแบบที่ดีตลอด ก็ขอให้ Nine Entertain อยู่กับพวกเราแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ เข้าข่าวเลยแล้วกันเนาะ มีสแกรมเหมือนเราไปนั่งกับแอมอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีพี่วีรภาพมาเมนใต้รูปว่าห่วงนะ อะไรยังไง
ค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเจอพี่แอมทุกจันทร์อังคารอยู่แล้วเพราะว่าถ่ายละครเรื่องเดียวกัน แล้วก็พี่แอมก็บอกเอ้ยน้องปุ๊กถ่ายรูปกันก็ถ่ายรูปกันพี่แอมก็อัพลงอินสตาแกรมหลังจากนั้นเนี่ยก็เจอพี่แอมในอีกประมาณสักสามฉากถัดมาพี่แอมก็เปิดอินสตาแกรมให้หนูดูว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นแล้วเรารู้สึกไงบ้างเพราะว่าคนที่เมนก็คือพี่วี
หัวเราะขำพี่วีออกแนวแบบขำๆอะค่ะ
ไม่ได้คุยกันบ้างไหม
มันไม่ขำนะคำว่าห่วงนะมันมันมีอะไรที่ลึกซึ้งเป็นนัยยะบางสิ่งบางอย่างนะ
หนูว่าถ้าไปถามพี่วีพี่วีก็คงพูดว่าพี่พิมพ์ไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันเป็นประเด็นตรงที่ว่า พี่วีเป็นคนมาลบ
ใช่
ลบคำว่าห่วง
ถ้าขำๆแล้วทำไมต้องลบออก ขำๆทำไม
อันนี้ต้องถามพี่วีแล้วล่ะว่าอาจจะประมาณว่าคงไม่ได้คิดอะไรกลัวเป็นประเด็นอ่ะ ประมาณนั้น
ตอนแรกเหมือนแอบห่วงก้างหรือเปล่า
อืมไม่ไม่ได้มองในส่วนนั้นน่าจะแบบเล่นๆขำๆกันมากกว่าเพราะคนเราถ้าห่วงคงไม่มาพิมพ์หรอกมั้งเนาะ
แต่ตอนนี้มีการพูดคุยหรืออะไรกันบ้างหรือเปล่า
ก็มีบ้างค่ะถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ
แต่ว่าเรียกได้ว่ากลับมาเป็นสถานะพี่กับน้องอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนไม่มีอะไรที่บางใจอะไรก็คือคุยได้เป็นเพื่อน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้มีให้ถามพี่วี
ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคำที่ จะส่งผลกระทบกับจิตใจเลยน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าขำๆมากกว่าจริงๆ
เรารู้สึกดีไหมพอพี่วีมาบอกว่าห่วงนะอะไร
ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบว่าขำนั่งขำกับพี่แอมพี่แอมก็ยังบอกน้องปุ๊กพิมพ์กลับไปดิเราบอกโหพี่พอเลยหนูไม่อยากมีประเด็นอ่ะ
จริงๆน่าพิมพ์นะ
เนี่ยแล้วหนูก็ต้องโดนไงนี่ขนาดหลีกเลี่ยงไม่พิมพ์พี่ปุ๊กช่วยพี่หน่อยพี่อยากกระทุ้งอินสตาแกรมไม่เอาพี่แอมขอเหอะนะให้หนูเถอะนะ
มีคนพูดถึงถึงคอมเมนต์นี้หรือยังคะสำหรับ
ยังยังค่ะยังยังค่ะยัง
เขามาแสดงความห่วงใยขนาดนี้มันมีโอกาสที่เราจะใจอ่อน
ไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะ
ทานไฟเก่า
พี่โฟกัสคะพี่เต้าตลอดเลยนะคะ
บอกด้วยค่ะโฟกัสจากไหนคะ
คือเมื่อตอนบ่ายเจอกันก็เต้าแล้วรอบนึงตอนบ่ายตกเย็นเต้าอีกข่าวนึงอ่ะ กระเป๋าหนูก็อุดหนุนนะคะ
เนื่องจากปุ๊กลุ๊กเป็นคนแรงๆอย่างเงี้ยในกระทู้นางงามเขาบอกว่าไม่มีใครชอบเราเลย
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยบนโลกใบนี้มันไม่สามารถที่จะทำให้ใครเขารักเราได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราเราทำได้แค่แบบทำในส่วนที่ดีที่สุดแล้วหนูก็หวังว่าคนที่มีโอกาสได้เจอหนูจะจะมีโอกาสได้เข้ามาคุยแล้วก็เปิดใจกว้างมากขึ้นซึ่งทุกวันนี้ก็มีคนเข้ามาคุยมากขึ้นค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่เปิดใจค่ะ
อ่ะปุ๊กลุ๊กครับถามอยู่
รู้สึกเสียใจไหมครับปุ๊กลุ๊กแบบที่คนมามองเราแบบ
ไม่นะเพราะทุกวันนี้ก็ยังแฟนๆนางงามก็แบบจัด meeting สักทีได้ไหมอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนที่เราจะมีแต่การ meeting แฟนนางงามตอนนี้ก็จะมี meeting แฟนละคร meeting ฮักปุ๊กลุกอะไรเงี้ยจะมีแบบอยากจะรวม meeting อยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วกับพี่เอ็นล่ะห่างกันแล้วหรือยังไง
ถ้ากับพี่เอสจีเนียเนี่ยยังอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะแล้วไงคะ
พี่เอสเอสเอสพระเอก
ก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะไม่ได้คุยโทรศัพท์มานานมากๆแล้วค่ะ
อืม
ก็ถือว่าการเป็นการห่างกันไปเลยหรือเปล่า
ก็มีถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งน้อยมากจริงๆค่ะถ้าเทียบเป็นแต่ก่อนก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็แสดงว่าพูดว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่พัฒนาแล้ว
ก็ไม่พัฒนาแน่นอนค่ะ
ตอนนี้โสดไหมคะปุ๊กลุ๊ก
เป็นเพราะว่า
ตอนนี้โสดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่โฟกัส
เปิดเปิดไหมครับปุ๊ก
เป็น
เปิดอะไรคะ
เปิดใจ
เปิดใจไหม
เปิดใจสาวแปด
จริงๆเปิดใจเนี่ยเปิดเปิดอยู่เสมอแต่ว่าอยู่ที่ว่าช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้เจอกับคนเนี่ยมันมันน้อยมากจริงๆส่วนใหญ่จะได้เจอผ่านการทำงานค่ะ
เป็นเพราะว่าข่าวหรือเปล่าครับที่ทำให้เราห่างกับเอสไป
เพราะว่าข่าวใครนะคะ
ข่าวเรากับเอสอะครับทำให้ห่างกันหรือเปล่า
อืมคิดว่าข่าวไม่ได้มีมีส่วนที่จะทำให้เราเอ่อเขวหรืออะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาที่มันไม่มันไม่ตรงกันแล้วก็หลายๆอย่างที่มันยัง ยัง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 เข้ากันไม่ได้ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะโอเคมากแบบว่าเราเข้าใจกับเขาเขาเข้าใจเรา
อืมหนูว่าอย่างที่บอกค่ะถึงบอกตั้งแต่ต้นว่าทุกอย่างมันถึงต้องใช้เวลาแล้วที่สำคัญคือต้องใช้เวลานานๆด้วยค่ะ
อืม
ไม่มีโอกาสแล้วค่ะคือพี่เขาเป็นคนดีค่ะแต่บางทีเราเรายังมีบางอย่างที่มัน
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยหนูด้วยนะคะพี่โฟกัสมันยังไม่ใช่ค่ะค่ะ
หรือว่าเราเป็นคนตัดโอกาสเขาหรือเปล่าใช้คำนี้ได้ไหม
อืมไม่อยากจะใช้คำที่รุนแรงอะนะคะเพราะว่าพี่เขาก็ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เราก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่แค่ว่าเราพักในความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปมากกว่าพี่น้องค่ะ
ค่ะ โอเค
นะคะพี่โฟกัส
ไม่เป็นไรเอสมาทางนี้แล้วอยู่นี่
<laughs> ไม่นะคะเพราะว่าก็ยังเป็นพี่น้องอะค่ะคือคือเป็นครั้งแรกที่เรามีการแบบว่าถอยออกมาแล้วยังคงความสัมพันธ์ที่ยังคุยกันอยู่บ้างซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบหายจากกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว